นี้เราจะมาดูเรื่อง say กับ tell ที่เป็นกริยาสามช่องที่ยังไม่มี ing ก่อนนะคะอ่ะ say said said จะแปลว่าพูด say said said แปลว่าพูดกล่าวอย่างนี้นะคะ say เนี่ยจะตามด้วย something เช่น say something please say something หรือ he said I hate you I don't know what to say เนี่ยมันจะตามด้วย something ที่แปลว่าอะไร แปลว่าบางอย่าง ต่อมา tell นะคะ Tell told told อันนี้จะแปลว่าบอกนะ บอกเนี่ยเราจะมักบอกอะไร บอกคนใช่ไหม บอกใครสักคน บอกเล่าสั่งใครสักคน มันก็จะตามด้วยคนนะ Tell me the truth. He told us a story. I told Nancy to be quiet. นี่ เป็น someone หมดเลยใช่ไหม เป็นคนหมดเลยแบบฉัน พวกเราใช่ไหม us แล้วก็ Nancy นะ คนที่ชื่อว่า Nancy นั่นเองเนาะอืมทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกัน What did you say หรือว่า What did you tell อันนี้จะเป็นอะไร What did you say หรือว่า What did you tell อันนี้จะเป็น What did you say หรือ tell say คืออะไร say คือ พูดใช่ไหม อืม ส่วน tell คือบอก What did you say คุณพูดอะไรนะ หรือคุณบอกอะไรนะ อ่า ตอบ คุณเยลลี่ตอบ say คุณพงศธรตอบ say เหมือนกัน ถูกต้อง ข้อนี้เป็น What did you say นะ อืม หรือว่าถ้าเราอยากเพิ่มนะ เป็นแบบ saying เราแต่งเป็นอะไรดี saying What are you saying ก็ได้นะ อันนี้ถ้าอยากจดเพิ่มเนาะ What are you saying คุณกำลังบอกว่าอะไรนะ What are you saying นะ จดเพิ่มได้ ต่อมา Did you say หรือ tell her yet นะเดี๋ยวเขียนไกด์ไว้ให้ว่า โอเค say มันคืออะไร say มันคือพูด tell คือบอก ใช่ไหม Did you จุด her yet? Did you say her yet? หรือว่า Did you tell her yet? Did you say her yet? Did you tell her yet? อันนี้มีคำว่า her ด้วยใช่ไหม Her คือ someone อืม อ่า คุณเยลลี่ตอบ tell. Did you tell her yet? ถูกต้อง เพราะว่าตามกฎของ tell คือมันจะตามด้วย someone นะคะ นี่คือ general rule ก็คือกฎทั่วไปเนาะ บางทีภาษาอังกฤษจะมีข้อยกเว้น ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูข้อนั้นกันนะคะ มิมี่จุดจุด I hate balloons นะ มิมี่อะไร ถ้า said คืออะไร told คืออะไร อ่ะ พูด บอกนะ อ่า เมื่อกี้ตอบสองใช่ไหมคะ คุณวาสนาตอบสอง ใช่แล้ว เมื่อกี้ตอบเป็นสอง ทีนี้เรามาดูข้อสามกันนะคะ มิมี่อะไร I hate balloons. Mimi said I hate balloons หรือว่า Mimi told I hate balloons. Mimi told ใช่ไหม อ่า อ่า เดี๋ยวรอคำตอบ said นะ อืม ตรงนี้คืออะไร I hate balloons คือคำพูดของมิมี่ใช่ไหมคะ เราจะตีความก้อนนี้เป็น someone ก็คือเป็นคน หรือว่า something ที่แปลว่าบางอย่าง ใช่ไหม มันมีผล มันมีผลนะ มันมีผลว่าเอาเป็น say หรือเอาเป็น tell นะ แต่นี้เป็น form verb ช่องสอง อืม ถูกต้อง ข้อนี้ก็เลยต้องตอบเป็น said นั่นเองนะคะ Mimi said I hate balloons. ถูกต้อง Mimi พูดว่า ฉันเกลียดลูกโป่งนะ ฉันเกลียดลูกโป่ง ไม่ชอบลูกโป่งอะไรอย่างนี้นะคะ อืม อันนี้ก็จะแปลเหมือนแบบพูดว่ากล่าวว่าอย่างนี้นะคะ แต่บางทีเราอาจจะแปลเป็นมิมี่บอกว่าฉันเกลียดเกลียดลูกโป่งเราก็จะมีความแบบ เอ๊ะ มันแปลว่าบอกหรือเปล่า เพราะบอกแปลว่า told ใช่ไหม said เนี่ยบางทีแปลว่าพูดได้ แปลว่ากล่าวได้ แล้วบางทีก็แปลว่าบอกได้ด้วยนะคะ แต่ว่าให้ยึดหลักว่าโอเค say แปลว่าพูด tell แปลว่าบอก ยึดหลักๆไว้ เราจะได้รู้ guideline นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดู I will never จุดจุด you where Cindy is ฉันจะไม่มีวันจุดจุดคุณว่า Cindy อยู่ไหน อืม เราจะใช้ say ที่แปลว่าพูด หรือว่า tell ที่แปลว่าบอก สอง อ่า เป็นสอง Tell สอง B tell เหมือนกัน โอเค ถูกต้องนะคะอ่ะ ลืมเล่นเอฟเฟกต์เลย ถูกต้องเป็น I will never tell you where Cindy is ฉันจะไม่มีวันบอกคุณนะ อันนี้มีคุณด้วยเห็นปะ ถ้ามีคุณเนี่ยมันคือใช้ tell นะคะ บอกเล่าสั่ง แล้วก็ tell มักจะตามหลังด้วย someone นะคะ นั่นก็คือคนนี่ตรงเลย ฉันไม่มีวันบอกคุณหรอกว่าซินดี้อยู่ไหนอย่างนี้อ่ะอ่ะต่อมาข้อ ห้า นะคะ John จุดจุด Sarah a funny story John จุดจุด Sarah เรื่องเล่าตลกนะ เออ จะเป็น said หรือว่า told พูดหรือว่าบอก John told Sarah a funny story อ่ะ คุณเยลลี่ตอบว่า told B told อืม แสดงว่าทุกคนจับได้แล้วใช่ไหมว่านี่มี Sarah ตรงนี้ มันก็คือ someone หรือบางคนเราก็จะใช้เป็นตระกูล tell ใช่ไหม verb ช่องสองของเขาก็คือ told โอ้เก่งมากเลย เย้ อ่าคุณโอโอตอบ B วาสนาตอบ B วันนี้พาตอบ B เก่งมาก อ่ะ เรามาข้อที่ หก ค่ะ Mike จุดจุด hello to Jane นะ Mike เขียนไกด์ให้ว่าอันนึงคือพูด อันนึงคือบอก hello คือสวัสดีนะ Mike จุดจุด hello กับ Jane เออ อันนี้จะเป็นพูดหรือบอก Said อ่า Said อ่า Mike said hello to Jane ถูกต้อง เพราะว่า hello คืออะไร hello คือ something ถูกไหม เออ ถ้าเป็น something เราจะใช้เป็น say Mike said hello to Jane เออ เก่งมาก ถูกหมดเลย โอเค ถูกหมดทุกคนเลย ต่อมาข้อที่เจ็ด Jane จุดจุด Mike to stay away from her Jane จุดจุด Mike stay away คืออะไร แบบไปให้พ้นไปไกลๆอย่างนี้ใช่ไหม Jane จุดจุด Mike ไปไกลๆจากเธอ <laughs> อันนี้ใช้อะไร said หรือ told เออ อ่า น้องมาร์คตอบสอง คุณเยลลี่ตอบ told อืม คำตอบก็คือ <laughs> อ่า ถูกต้อง อันนี้ก็เป็น told นะคะ Jane told Mike to stay away from her เพราะว่า told คืออะไร told เนี่ยแปลว่าบอกใช่ไหม แล้วก็มักจะตามหลังด้วยบุคคลนั่นเองนะคะ อืม ทีนี้มาดูซิ please จุดจุด me that you love me สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ฝนค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ อ่ะ เรามาดูข้อแปดนะ Please จุดจุด me that you love me Please say me that you love me หรือว่า please tell me that you love me Tell นะคะ ใครสนใจเรียนภาษาไทยทักพี่ฝนได้นะคะ พี่ฝนก็เป็นคุณครูสอนภาษาไทยนะคะ อ่ะ คุณเยลลี่ตอบ tell นะสำหรับข้อนี้ อ่ะ ครูพี่ฝนตอบ tell เหมือนกัน Please tell me that you love me ไหนนักเรียนคนอื่นตอบอะไร <laughs> มีมีตรงนี้ใช่ไหม มีอันนี้คืออะไร คือคน ประหมดอีกแล้ว <laughs> น้องมาร์คตอบสองนี่ น้องมาร์คตอบสองอ่า ถูกต้องนะคะ ตอบเป็น tell เพราะว่ามันตามมีไงเห็นไหมอืมก็เป็น please tell me that you love me นั่นเอง อ่า ข้อที่เก้าเหรอ ใช่ไหมอืม ข้อที่เก้า I've I've เออ เก่งมากนะคะสำหรับข้อเมื่อกี้ตอบ B ถูกต้อง ข้อที่เก้า I've จุดจุด you a million times to clean your room million times คืออะไร ร้าน ร้าน ไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านสิ ล้านนะ ล้านลอลิง ล้านครั้ง เออ ฉันจุดจุดคุณล้านครั้งให้ทำความสะอาดห้อง <laughs> said หรือว่า told อ่าตอบ told B อัปเปล่า <laughs> อ่าสองใช่ไหม เรามีตรงนี้ไง you you อันนี้คืออะไร you นี้คือคนใช่ไหมคะ ถูกต้อง ถูกต้อง เย่ I've told you a million times to clean your room ฉันบอกล้านรอบแล้วใช่ไหม ว่าให้เก็บห้องนอนให้ทำความสะอาดห้องนอนถูกต้องนะคะ เป็น told นั่นเอง อืม อ่ะ เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายของเรา เก่งมากค่ะ ตอบถูกทุกคนเลย ข้อสุดท้ายของเรา I've จุดจุด those words before but it was a lie <laughs> ประโยคน่ากลัวมาก <laughs> กลัว กลัวแบบประโยคสั้นไปแล้วก็ง่ายไปไง ก็เลยพยายามแบบคิดประโยคยาวๆ <laughs> I've จุดจุด those words before but it was a lie อืม น้องมาร์คตอบหนึ่ง คุณเยลลี่ตอบหนึ่ง said อ่า รอนักเรียนคนอื่นแป๊บหนึ่งอ่า คุณโอโอตอบหนึ่ง <laughs> นักเรียนคนอื่นยังตกใจกับข้อเก้าอยู่ใช่ไหม <laughs> บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เก็บห้อง <laughs> บอกล้านครั้งแล้ว อ่า ตอบ A คำตอบก็คือ ถูกต้องนะ I've said those words เพราะว่า those words คืออะไรคำเหล่านั้นน่ะคำเหล่านั้นมันไม่ใช่คนใช่ไหม มันคือ something หรือว่าบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็น said I've said those words before but it was a lie นั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้มันจะมีข้อยกเว้นเหมือนที่บอกตอนต้นไลฟ์เนาะ อย่างถ้าเป็นกฎ general rule เนี่ย กฎทั่วไปก็คือแบบส่วนมาก กฎหลักของอันเนี้ย ก็คือ say มันจะตามด้วย something หรือว่าบางอย่างนะคะ เออ แล้วก็ tell เนี่ยจะตามด้วย someone หรือว่าคน แต่บางทีเนี่ย อย่าง tell เนี่ยจะใช้กับ tell a story เล่าเรื่องอย่างเงี้ย เออ tell a story tell a lie แบบพูดโกหกอย่างนี้นะคะ คือเราจะไม่ได้บอกว่า speak a story speak a lie อะไรอย่างนี้นะคะ เวลาเราถามเราถามคนว่า เอ้ย บอกความจริงอยู่หรือเปล่า ก็อาจจะเป็น are you are you อะไร นักเรียนคิดว่าเป็น are you saying the truth หรือว่า are you telling the truth ถ้าคิดว่าเป็น saying the truth กดหนึ่ง ถ้าคิดว่าเป็น telling the truth กดสอง ติ๊กตอก <laughs> อ่า คือพี่ฝนบอกว่าสองนะ ก็คือ are you telling the truth อืม สองเหมือนกัน are you telling the truth นะ เออ ถูกต้อง เพราะว่า tell a story tell a lie เนี่ย a story คือเรื่องเล่า a lie คือแบบคำโกหกใช่ไหม แม้ว่ามันจะไม่ใช่ someone หรือคน แต่เราจะย่อมใช้ tell ไม่ใช้เป็น speak เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็น speak speak ไม่ได้สอน ไม่ใช้เป็น say ไม่ใช้เป็น say a story say a lie ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เป็น are you telling the truth หรือว่า are you telling are you telling the truth ก็ได้ หรือว่า are you telling me the truth ก็ได้ เราจะเติม me ก็ได้นะคะ เพื่อให้มันชัดว่า โอ๊ยกำลังบอกความจริงฉันอยู่หรือเปล่านะคะ เออ แต่ทีนี้ถ้าเราเผลอแบบ are you saying the truth ถ้าสมมติไม่ได้เคร่งแกมมามาก และเน้นพูดสื่อสารปกติอะ เผลอใช้ say เออ ผิดไหม ก็ไม่ได้ผิดขนาดนั้นนะ ก็ยังเข้าใจได้นะคะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติแบบ เออ ถ้าจำไม่ได้ว่า อ่า จำเป็น tell บวก someone ไปแล้ว ถ้า tell a story tell a lie เผลอ มีวันหนึ่งเผลอไปใช้ say ก็ ก็ยังเข้าใจได้นะคะ เพราะมันก็หยวนๆได้อยู่นะคะอันนี้ แต่ว่าก็บอกวิธีการใช้ที่ถูกต้องให้ด้วยนั่นเอง เออ แต่ตามที่ทุกคนตอบก็คือถูกนะคะ อืม ก็เป็นข้อ สอง หมดเลย อ่ะ ทีนี้เราทำ quiz เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะอยู่ช่วงไหน ช่วงแต่งประโยคนะคะ ลองแต่งประโยคด้วย say หรือ tell มานะคะ ซึ่งจะใช้เป็น verb ช่อง หนึ่ง verb ช่อง สอง verb ช่อง สาม ก็ได้ verb ช่อง สาม คือเราจะมี เอ่อ have said ใช่ไหม verb ช่อง สาม มันต้อง มันต้องใช้ has have ก่อนบวก verb ช่อง สาม ใช่ไหมคะ อืม อันนี้เหมือนกัน has have บวก verb ช่อง สาม นั่นเอง อ่ะ ลองแต่งประโยคดูนะคะ เลือกมา เลือกมาอันหนึ่งนะคะ ในขณะที่กำลังคิดอยู่ก็เดี๋ยวทวน สิบ ข้อที่ได้ เอ่อ บอกไปวันนี้นะคะ What did you say? What are you saying? อย่างนี้นะ อ่ะ ก็แปลว่า อันแรกก็คือ คุณพูดว่าอะไรอ่ะ <laughs> อันที่สองคือคุณกำลังจะพูดว่าอะไร What are you saying? แบบพูดอะไรอยู่อย่างนี้นะ อันที่สอง Did you tell her yet? ก็คือคุณบอกเธอหรือยัง Mimi said I hate balloons. Mimi ได้กล่าวว่า ได้พูดว่าฉันเกลียดลูกโป่ง I will never tell you where Cindy is. ฉันจะไม่มีวันบอกคุณว่า Cindy อยู่ไหน อ่ะ น้องมาร์คมาแล้ว ประโยคแรก What did they say? <laughs> ดัดแปลงจากตัวอย่างใช่ไหม หน่องมาร์ค What did they say ก็คือพวกเขาบอกว่าอะไรนะคะ คล้ายๆตัวอย่างแรกเลยปะ What did you say แต่แค่เปลี่ยนประธานจาก you เป็น they อ่ะอ่ะอ่ะโอเคได้ได้นะ อ่ะ น้องมาร์ค น้องมาร์คลองแต่งอีกอันนึงด้วย ลองแต่ง tell ดูนะคะ John told Sarah a funny story. John เล่าเรื่องตลกให้ซาร่าฟังนะคะ อันนี้จะแปลว่าเล่าเนาะ อืม เล่าเรื่องนะ ก็จะใช้เป็น tell a story นั่นเอง อ่ะ Mike said hello to Jane. Mike พูดว่า hello นะ ทักทายเจนอย่างเงี้ย ต่อมา Jane told Mike to stay away from her. Jane บอก Mike ให้ไปไกลๆนะ Please tell me that you love me. โปรดบอกฉันว่าคุณรักฉัน อ่า อ่า คุณ วันนิพา Tell me about that ได้ค่ะ ก็คือคุณช่วยบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้ไหมนะคะ โอเค เก่งมากเลย ต่อมาข้อนี้นะ I've told you a million times to clean your room <laughs> อันนี้ที่ครูฝนบอกว่าตัวอย่างน่ากลัวมากนะ ก็คือฉันบอกเธอแล้วล้านรอบให้ทำความสะอาดห้อง <laughs> นะ อันนี้ก็เป็นบอกนั่นเอง ส่วนอันนี้อันสุดท้าย I've said those words before but it was a lie ฉันได้พูดคำเหล่านั้นก่อนหน้านี้แต่ว่ามันเป็นคำโกหกทั้งหมดนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เสริมไปให้ว่า โอเค มันจะมี Tell a story กับ tell a lie นะคะ ที่เราใช้ tell เราไม่ เอ่อ ที่เราใช้ tell เราไม่ได้ใช้เป็น say a story say a lie นะคะ อ่าฮะ อ่า เดี๋ยวรอประโยคจากนักเรียนมีเพิ่มไหมคะ <laughs> วันนี้ I have told you before นะ ก็คือฉันเคยบอกคุณก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อ่า โอเค มีนักเรียนคนไหนกำลังพิมพ์อยู่ไหมคะ ส่วนนักเรียนคนที่แต่งประโยคแล้ววันนี้นะคะ ก็ เป็นไงคะ เข้าใจ เข้าใจ say กับ tell มากขึ้นไหม แบบตอนนี้แยก แยกออกดีขึ้นไหมเอ่ย ถ้าดีขึ้นกดศูนย์ให้หน่อย Would you say that again เอ่อ คุณสามารถบอก คุณสามารถพูดอีกรอบหนึ่งได้ไหมใช่ไหมคะ โอเค โอเคค่ะ He told me he want to sleep อ่า ถ้านี้น้องมาร์คจะเป็น reported speech นะคะ ก็คือเขาบอกเขาอยากนอนหลับใช่ไหม ถ้าสมมุติในกรณีเนี้ยไม่ต้องใส่ เอ่อ quotation mark เพราะว่าเรากำลังเล่าว่าเขาบอก เขาบอกฉัน เขาจะนอนหลับใช่ไหม แต่ในกรณีที่เราใช้ quotation mark เนี่ย เราต้องบอกคำพูดของเขานะ เราต้องบอกคำพูดของเขา เช่นอันเนี้ย มีมี่บอก มีมี่กล่าวว่า ฉันเกลียดลูกโป่ง คือฉันเกลียดของลูกโป่งเป็นคำพูดที่มาจากมีมี่ แต่ตอนน้องมาร์คบอก he told me he want to sleep อย่างเงี้ย มันเป็นคำพูดที่น้องมาร์คเอามา เอามาแปลงเป็นคำพูดมาร์คแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ quotation mark นั่นเอง เนาะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ โอเคค่ะ He told me that he had good wishes for me. เขาบอกฉันว่าเขาเหมือนแบบอวยพร อวยพรสิ่งดีๆให้ฉันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะงั้นก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะ Say versus Tell เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่มาเรียนคลาสวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันไลฟ์หน้านะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ศูนย์ศูนย์ศูนย์เย้ศูนย์เยอะเลยคุณเยลลี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย